สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขุดสุขคนนะครับวันนี้บ่าวแอดก็จะพามาเที่ยวมาชมมาเยี่ยมมายามนะครับตลาดนัดโคกระบืออ่าของบ้านเอ่อหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปะปากของเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องนอกเหนือจากที่เราจะไปที่อ่าวันศุกร์ที่นาแก่เนาะครับอ่าที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโคกสีทอง ตรงนี้อ่าเป็นแหล่งรวมเนาะครับเนาะท่านผู้ใดที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงวงเลี้ยงวัวเนาะและเลี้ยงควายเนาะครับตรงนี้ได้เลยที่ตลาดนัดตรงนี้เนาะครับเนาะมานัดรวมพลกันแต่ตีสามตีสี่พี่น้องโอ้โหควายงัวหลาย ๆ ตามมาเบิ่งมาชมกันว่ามันจะเยอะขนาดไหนเนาะครับตาม F ส่ง เอฟ ซี ที่ทักทายบ่าวแอดมาว่าให้มาเบิ่งงัวพันธุ์ชาโลเล่หรือว่าพันธุ์คอหลวกคอเลยอย่างไรเนาะครับเดี๋ยวตามมาเบิ่งมาเคาะเบิ่งราคงราคาช่วงนี้ไปถามไปไถ่อ่าในหอกในห้อยแต่ละผู้แต่ละคนที่เพิ่นมาในมื้อนี้ว่าเป็นจังไดราคางงราคางัวเนาะครับแนวโน้มเป็นจังไดตามมาเบิ่งครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลาน สู่อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่านะครับ ตามมาเบิ่งมาชมนำกันครับ ไปกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดโคกระบือของบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมของเฮาเนาะครับพี่น้องผู้คนก็มากมายเนาะครับเดี๋ยวจะมาไถ่มาถามเนาะครับ แต่ละอ่านางหอกนายฮ้อยเนาะครับเนาะมีแต่นายฮ้อยเนาะครับเนาะตลาดตรงนี้ก็คือเอ่อคนซื้อบ่ค่อยมีเพิ่นว่าเนาะครับเพิ่นก็เอางงเอางัวมาหากันเนาะครับ มาเบิ่งมาแลกเปลี่ยนเนาะครับ ตรงนี้ก็คือเยอะแยะไปหมดเลยเนาะครับ ตรงเนี้ยเบิ่งมีแต่ตัวงามใครสนใจเนาะครับเป็นเป็นผลดีต่อใคร เป็นผลดีต่อคนที่ต้องการที่อยากจะเลี้ยงวัวเนาะครับเพราะช่วงนี้เป็นวัวขาลงเนาะครับ พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะครับ เนี่ย อือหือเนาะครับ นอกเหนือเนาะครับเนาะวันพฤหัสธรรมนัดเจอกันเนาะครับที่บ้านโคกสีทองตำบลกาเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับอ่าอยู่บ้านคำป่าหลกป่าลายของมุกดาหารเฮาก็จะไปตรงนู้นในวันอาทิตย์เนาะก็จะนัดเจอกันเนาะครับในเบิ่งแน่อือหือเนาะครับ อันนี้ไอ้สร้อยคอราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะให้เบิ่งเนี่ยเพื่อ เอฟ สอง เอฟ ซี เพิ่นอยากสนใจครับ
สามหมื่นทืนหมดแล้วครับสาม
ตรงนี้แม่นบ่ครับ เนี่ย พันคอหลอกคอเลยนะที่เอาไปขุนกันเนาะครับ เนี่ยไอ้ตัวสีขาวนะบ่ครับ อันนี้ก็สามหมื่นกว่าบ่สามสิบห้าเนาะครับเนาะตรงเนี้ยเบิ่งในรูปลักษณ์เนาะครับเนาะใครต้องการเอาไปขอกไปขุนเนาะพี่น้อง นี่ สุดยอดมากๆเลยเนี่ย เนี่ย มาเลือกมาชมครับวัวมื้อนี้หลากหลากหลายมากเลยเนาะพี่น้องโอ้โหหลายมื้อนี้น่ะอ่ะตัวตัวขาวตัวเนี้ยนะสี่หมื่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเนาะเนี่ย เนี่ย ส่วนตัวนี้สี่หมื่นเพิ่นว่าเนี่ย ที่ ยอดมากๆเลยเนาะครับ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเนาะครับเนาะที่มาหาอ่าเลือกเบิ่งงงเบิ่งงัวเนาะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งในวันนี้ก็คลึกครื้นเนาะอ่าตลาดนัดโคกระบือของตำบลหนองฮีของเฮาหลากหลายเนาะครับและแต่แนวมักเนาะครับที่อยากได้ราคงราคาใดเนาะครับมาเบิ่งกันเนาะครับช่วงนี้เนาะตรงนี้ก็คือเอ่อที่เห็นเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นแค่นายฮงนายฮ้อยมาหลายเนาะครับเนาะแต่คนซื้อนั้นหายากเนาะครับพี่น้องเพราะช่วงนี้วัวกับควายมันขาลงเนาะครับแต่เป็นผลดีที่บ่าวแอดได้ย้ำเสมอเนาะครับเนาะแก่คนที่เขาต้องการเลี้ยงวัวเนาะครับโดยตรงนี้ก็คือมาหามาเลือกมาเบิ่งเนาะครับเนาะตรงนี้หรือว่าท่านไหน เอฟ เอฟ ซี ท่านใดท่านสนใจวัวพันธุ์อย่างเนาะครับไม่ว่าจะเป็นชาโลโลกชาโลเล่ที่จะเอาไปขอกไปโขกไปขุนเนาะครับหรือว่าจะเป็นวัวพันธุ์ไทยกลางเนาะครับเนาะตรงเนี้ยเข้ามาเบิ่งมาชมนะตรงนี้คือตลาดนัดมาเยอะๆเลยเนาะครับตรงนี้มาเบิ่งได้ครับนอกเหนือที่เราจะไปดูที่ต่างๆเนาะครับตรงนี้จะนัดเจอกันที่วันพฤหัสเนาะครับเนาะของสัปดาห์เนาะครับเนาะต่อจากนั้นไปเราก็จะไปตรงที่วันจันทร์ก็จะไปที่บ้านหนองกุ้งเนาะครับเนาะอำเภอเมืองเนาะครับตรงนั้นแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนัดรวมพลกันที่จะไปเจอกันในหอกในห้อย และก็หลากหลายเนาะครับเนาะเอางัวเอาควายไปที่อ่าตำบลก้านเหลืองบ้านโคกสีทองเนาะครับอำเภอนาแก่ของเฮาก็จะเป็นนัดเจอกันตรงนั้นเนาะครับเนาะพี่น้องโอ้โหมากหลายนะครับเนาะเบิ่งงัวงามๆใครสนใจเนาะครับเนาะตรงนี้เนาะครับนี่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปะปากเนาะครับพี่น้องผู้มากมายหลากหลายเนาะครับผู้คนมาจับมาจองตั้งแต่ตีสามตีสี่เนาะครับจังหน่อยกับตลาดกับสิวายเลยเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะครับมาเลือกกันเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเคาะเบิ่งราคงราคาเพื่อท่าน เอฟ ซี ท่านใดอ่าสนใจเนาะครับเนาะอ่า ให้เบอร์โทรเบอร์โทรทักทายกันได้เลยเนาะครับ ตรงนี้คือตลาดนัดโคกระบือเนาะครับ ไปไทยถามเนาะครับ หาแล้วกัน คุณพ่อไอ้ตัวนี้เท่าไหร่อะครับเนี่ยคุณพ่อ
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันมีเบอร์โทรเบอร์โทรบ่เพื่อเธอเอาบอกเบอร์โทร
มีมีมี ศูนย์แปดเจ็ด
ครับศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเจ็ด
ครับ
ศูนย์เก้าสองสี่
ครับ โทรมาได้เลยเนาะครับมันเอฟ
ครับครับผม
ซี ท่านใดสนใจเนาะครับเนาะ
ลดได้เลยครับลดลดได้
เนี่ย มาไถ่มาถามกันเลยตามเบอร์โทรเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยเนาะครับเนาะ
ลดลดได้ครับฮู้ฮู้ครับลดได้ลดได้
ครับ เนี่ย
แดงเข้มครับไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
ครับในไอ้ด้านหลังนี่ได้สะเนี่ยเพื่อมีคนสนจกสนใจ
อ่านี่ชาโรเล่สายขุนครับอันนี้
สายขุนเนี่ยสนใจที่
สายขุน
เอฟ ซี เพิ่นทักทายมาเนี่ยโทรมาเบอร์นี้ได้เลยย้ำอีกทีครับ
อ่า อ่าสายขุนสายขุน
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าสองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาท
ลดได้
เนี่ย
ไม่ไกลส่งฟรี
ครับผมเนี่ย
รับประกันตำหนิทุกอย่างซื้อคืนไม่มีตำหนิ
ครับ อืม เนี่ย
ไม่ไกลส่งฟรีด้วยเขตนครพนม
ครับเขตนครพนมของเฮาเนาะครับพี่น้องเนี่ยสนใจเนี่ยคุณพ่อเพิ่นตามเบอร์โทรเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เนาะครับ ที่สนใจที่จะเอาวัวไปขอกไปขุนเนาะที่อ่าบะ
สายขุนครับสายเลี้ยงกับนี้ครับ
อืม สายเลี้ยงเนี่ย
ไม่มีตำหนิหู้ครับ
สีสวยบ่มีตำหนกตำนี้เบิ่งในรูปร่างนะครับเนาะเชื่อง
เชื่องงัว
เนี่ย สายขอกสายขุน
ตัวนี้เขาเปิดเช่าหามองขายเช่าสาม
เนี่ย
เช่าหนึ่งก็ขายเอาป้าเอาเลย
อืม เนี่ย สนใจตามเบอร์โทรเบอร์โทรเนาะ
สามใหญ่
เนี่ย เนี่ย คุณยายเพิ่นก็ ต่อรองเนาะครับเนาะ งงงไปเลย สุดยอดมากๆเลย สายขอกสายขุนมาแล้วทักทายกับบ้าหาคุณพ่อคุณพ่อได้เลยสายขอกสายขุนเนี่ยบ่เนี่ยที่ เอฟ ซี เพิ่นทักมาเบาแอดมาเนาะครับเนาะ พี่ครับไอขอถามในตัวนี้เท่าเท่าไหร่ครับเนี่ยข้อที่เท่าไหร่ครับ
บ่ ตั้งไว้ที่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเนาะครับมีเบอร์โทรเบอร์เพื่อ F สอง เอฟ ซี เพิ่นทักทายมา
โอ้เบอร์โทรก็ลืมบ่มีเบอร์โทรเลย
เออนะทักทายเข้ามาเบิ่งกันเบิ่งในยี่สิบห้าเนาะครับเนาะสนใจเนาะครับเนาะในวัวการเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้โห หลากหลายเนาะครับมา มาตรงนี้มันจะได้บรรยากาศแล้วก็มาไถ่มาถามมาต่อลงต่อรองกันเนาะมาไถ่มาถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมาแลกเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้ มีแต่นายฮ้อยนะครับนะไอ้คนคนซื้อบ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับไม่ได้ไว้มาขายงัว
แม่นครับ เบิ่งแน่นี่ เนี่ยสิบสองห้าร้อยเนี่ยสายเลี้ยงนะพี่น้อง
เออ ปลามันแดงซ้ำนี่
โอ้โห บามันแดงสวยรูปลักษณ์เนาะพี่น้อง
เออ
สิบสองห้าร้อยนี่ใครสนจอกสนใจเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะมีเบอร์เบอร์โทรบ่ครับ
มีครับ มีครับ
ครับผมให้ให้นะครับเพื่อ เอฟ ซี เป็นโทรมา
ศูนย์ศูนย์หกห้า
ครับ
สองสี่เจ็ด
ครับ
สามแปดหกห้า
ครับผมเบิ่งแน่นี่นะ
ครับอ่าโทรมาเลยครับ
สุดยอดโทรมาเลยเนี่ยใครสนใจเนาะพี่น้อง
อ่า
เนี่ย
ได้แล้วคำบ่ได้บ่เมาดอกบักนี่นะ
แข้งขวกแข้งขาเนาะพี่น้อง
โอ้ย
สวยงามมากๆเลยเนาะครับใครสนใจ
แม่เสี่ยวคือบ่มาบ่แม่เชี่ยวสลบอยู่รถท่าน
เนี่ย
ลงมาบ่ได้
มันเมาบ่
มันเมา
หรือจะได้เป็นสายขุนเนาะครับเนาะตรงนั้นนะคะสี่หมื่นเนาะครับตรงนู้นน่ะ
ไปเอานมมากินนะ
เนี่ย
อีห่ามึงกินเหล้ากูก็อยากกินนม
ใครสนใจเนาะครับเนี่ย
กันนมมันบ่เมา
ในสายหลอกสายเลี้ยงเนาะเนี่ย
มันบ่เอ้ย
เอาเหล่าไหมเนาะกิน
เอาตรงนี้เนี่ยนายหอกนายห้อยเพื่อก็มาเลือกงงเลือกงัวเพื่อกันมานั่งรอคอยเนาะครับเนาะ
กินน้ำเดียวนี่ฮะเป็นยังไงเถอะ
มีรถรับส่งเนาะครับเนาะตรงนี้ใกล้ๆเนาะครับติดต่อกันได้เนาะสะดวกสบายรถรับส่งเนาะพ่อเนาะมีรถรับส่งเนี่ยว่าคุณพ่อเพื่อกันมานั่งตรงนี้มีรถรับส่งใกล้ๆต่อรองกันคุยกันได้เนาะพ่อสบายสบายคนบ้านเฮาเนาะ เออ เนี่ยจังหวัดนครพนมเฮาหลากหลายเนาะครับอาชงอาชีพแต่ตรงนี้ก็จะเป็นยืนพื้นเลยเนาะครับตรงนี้ก็คืออาชีพการเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเนาะครับที่บ่าวแอดได้พามาเที่ยวมาชมไปหลายๆที่ไปหลายๆที่ต่างๆที่เราอ่า ได้ไปแนะนกแนะนำให้เอื้อยอ้ายท่านใดที่สนใจเนาะครับบ่อนใดเนาะมีงัวมีควายหลายๆเนาะครับตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งเนาะเพิ่งจะเปิดตลาดมาได้ประมาณสัก เกือบจะถึงปีแล้วแหละแต่ก่อนก็ซบเซาเพราะว่าอะไรช่วงโควิดเนาะครับก็ซบเซาแต่ตรงนี้ก็คืออ่าเริ่มคึกครื้นขึ้นมาอีกแล้วเนาะครับเนาะเบิ่งแน่แต่ละตัวแต่ละตัวอันนี้สายเลี้ยงเนาะครับเนาะเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
สายเลี้ยงพอเท่าใดอะพ่อเดี๋ยวเพิ่นบอกไปไงนะ
เพิ่นว่าอะไรสิบสิบเจ็ด
นี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะมาคุยกันได้เนาะครับมาต่อรองกันได้เนี่ยตรงเนี้ยนะคือสายเลี้ยงเนาะครับเนาะหรือว่าจะเป็นสายขอกสายขุนเนาะครับเนาะของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยโอ้โหสุดโต่งมากๆที่บ่าวแอดได้พาไปเนาะเอ้ยไอก็สนใจเนาะได้มาเบิ่งแล้วชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่าเด้อพี่น้องเนี่ยก็จะพาบ่าเอ้ยอ้ายไปเบิ่งไปชมเนาะครับเนาะอ่ะ คุณพ่อมาอย่างไรครับเนี่ยคุณพ่อซื้อบ่
ซื้องัวมันนะบ่ซื้อ
อืม อยากได้แบบไหนไปเลี้ยงพ่อ สายสายเลี้ยงบ่คือสายขุน
ขายน้ำ
โอ้
ว่าจะ
เบิ่งพี่ๆ แต่ละผู้แต่ละคนเนาะครับเนี่ย นี่จะเริ่มจะไหว้แล้วเนาะครับตลาดตลาดเนาะครับเนาะตรงนี้ให้สนใจมาได้เลยนะครับที่ตลาดหนองฮีของเฮาเนาะมาได้เลยเนาะครับพี่น้องเนี่ย ทุกวันพฤหัสเนาะครับเราจะมาเจอกันในควายกับงามๆเนาะครับตลาดราคาถูกๆกระซิบกระซิบ เป็น อ่าช่วงนี้คนที่สนใจที่อาชีพการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ มาได้เลยเนาะครับในการ หาวัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะบอกว่าว่าช่วงระยะเวลาที่วัวขึ้นแล้วผัดไปหาซื้อมาเลี้ยงเนาะครับพี่น้อง นี่คือช่วงนี้ เนี่ยเป็นผลดีแต่คนที่อยากหาวัวไปเลี้ยงเนาะครับเนี่ย สุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะในการเลี้ยงงูเลี้ยงวัวเนาะ รูปลักษณ์สวยๆทั้งนั้นเลย ใครสนใจเนาะครับเนาะตรงนี้ก็สามหมื่นสี่หมื่นพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็สามหมื่นสี่หมื่นเนาะครับเนาะผู้โคผู้โคมมาคุยมาต่อรองราคงราคาได้เบิ่งในรูปลักษณ์สันฐานเนาะครับเนาะงัวงามๆเฮาก็เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหอกเบิ่งหางเนาะครับ เนี่ย อืมซาวปลายๆตัวเนี้ยเนี่ยรูปลักษณ์สันฐานใครสนใจเนาะครับเนาะเอ่อเนี่ย สุดยอดแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยใครสนใจแบบสายหลอกสายเลี้ยงเนี่ยก็ได้เนาะครับเนาะมาไถ่มาถามนะครับ อ่าหมื่นสองหมื่นเนาะครับแล้วแต่ทุนในกระโปงกระเป๋าเฮามาเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ละที่แต่ละที่เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพี่น้อง สุดยอดเนี่ยเนี่ย อืมหลากหลายเนาะครับและแต่ทางเลือกที่เฮามักเนาะครับมาไถ่มาถามเอื้อยอ้ายที่เพิ่นเอ่อมาเนาะ อืมมาเลือกเนี่ย ตลาดนัดหนองฮีของเราเนาะครับทุกวันพฤหัสเนี่ยมา เบิ่งเลย มาชมกันเนาะครับ ที่ใครสนใจเนาะ โอ้ตรงนี้ก็จะไปสายสายขุนเนาะครับตรงนี้ก็คือช่วงนี้เนาะที่บอกกันถึกๆเองนะพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากๆเลยเบิ่งไงอ่าในหกในห้อยก็เต็มเบิดแต่ละผู้แต่ละคนเบิ่งแน่เนี่ย เนี่ย โอ้ เนี่ยกำลังเริ่มจะวายแล้วตอนนี้ที่บ่าวแอดมาเนี่ยมันเยอะกว่านี้อีกเนาะ อันนี้เอามามาปล่อยบ่ครับมาโอ้เท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
อันนี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเด้อพี่น้องงาม พันอย่างครับเนี่ย
ประมาณ
บามันเด้อพี่น้องโอ้โหสายสายขุน
ใช่
อือโอ้โหสวยงามมากๆรูปลักษณ์เนี่ยมีเบอร์โทรเบอร์โทรบ่พ่อ
บ่มีแล้วเพิ่น
อืมมาเห็นกันตรงนี้เนาะทุกวันพฤหัสเราเพิ่นจะมาตลอดตลอดเนาะอันนี้อะคู่โคมบ่พ่อ
เออนี่แม่มัน
โอ้สวยงามมากๆเบิ่งในในพี่น้องใครสนใจเด้อ หมื่นเนาะ
โตโตลูกมันละหมื่น
หมื่นหนึ่งในลูกๆเนี่ยเบิ่งเนี่ยเนี่ยครับรูปลักษณ์สันฐานแข้งขงแข้งขาเนี่ยสายขอกสายขุนเห็นแล้วโอ้โห มาตรงที่ตลาดหนองฮีพ่อซื้ออย่างเนาะ
นี่ตาเสือ
ตาเสือเนี่ยมาถ่ายมาถามได้เด้อสายขอกสายขุนเนาะพี่น้อง สนใจเนาะอืมโอ้โหแม่นี่เท่าไหร่ซะพ่อ
แม่นี่ก็สิบปลาย
สิบกว่าเนาะครับเนาะสิบปลายๆเนาะพี่น้องอืม ถ้าว่าปล่อยไปคู่โคมก็
สิบสิบแปด
สิบแปดคู่โคมเนี่ยแม่ลูกเนี่ยเนาะพี่น้องเบิ่งในสิบแปดเนี่ยเนี่ย อือหือสุดยอดมากๆเลยเนี่ยครับผม เนี่ยหรือว่าอยากได้พันธุ์ตรงนี้เนี่ย เวอายเห็นแล้วเนาะสนใจเนาะมาไถ่มาถามก็ได้ที่ตลาดนัดโคกระบือเนาะครับเนาะอันนี้ก็สาย สายขอกสายคุณสนใจเนาะ เนี่ย เนี่ย
หมายถึงว่า เข้าเออแข้งเข้าเออพร้อมนะ โอ้เข้าบริมีแทงนะ แล้วบอกเมื่อเมื่อไม่เป็นแล้วต้องแทงเข้า แทงเข้ากับนี้
คึกคืนมากๆเลยเนาะครับแต่ตลาดหนองฮีเนี่ย เนี่ยมาต่อรองกันได้เนาะครับมาคุยกันได้เนาะครับเนาะตรงเนี้ย
แทง
อืม
ไม่ได้แทงเข้าไว้พ่อไม่ได้
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งเนาะครับเนาะหมื่นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เอาไป เลี้ยงเนาะครับเนาะ หมื่นแปดบ่ครับ เนี่ยหมื่นแปดเนาะครับถ้าใคร เอฟ ซี สนใจเนาะครับเนาะหมื่นแปดนะพี่น้องเนี่ย เนี่ยของเพิ่นอันนี้อะไรสักครับ
ตัวนี้ปิดแล้วครับสองหมื่นหนึ่งพันปิดแล้วขายแล้ว
ปิดแล้วครับ ตัวนี้ปิดแล้วเสียใจนำเนาะตัวนี้ปิดแล้ว
เหลือตัวนี้ครับสองหมื่นหนึ่งพันเหมือนกันต่อรองได้
อันเนี้ย สองหมื่นหนึ่งพันเนาะครับ
ต่อรองได้ครับ
เนาะมาคุกมาคุยได้มีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปถามไอ้ายกันมันใครสนใจทักมาคุยกันได้เนาะครับเนาะเบอร์อย่างเนาะครับไอ้าย
ศูนย์แปดสองครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งหก
ครับ
สี่แปดศูนย์หนึ่งครับ
ครับผมเนี่ย
ครับ
โทรมาได้เลยเนาะพี่น้อง
ครับอยู่หนองสังนาแก
อ่าน้องสั่งบ้านไกลเฮานี่นะเก๋เฮาบื้นกันไปโพสีทอง
ครับผม ครับโคกสีทอง
<laughs> ไปเจอกันที่นั่น อ่า เบิ่งในนี้เท่าไหร่ครับในตรงเนี้ยสายขุนเนี่ย
ตัวนี้สี่หมื่นสองครับ
อันนี้สี่หมื่นสองสายขอกสายขุนเนาะท่านใดสนใจบรรลุรับสันฐานเบิ่งแน่โอ้โหความงามเนาะพี่น้องเนี่ยสี่หมื่นสอง
ครับ ขนส่งสหกรณ์ได้
มาคุยกันได้มาอันตกลงกันเพิ่นได้เนาะเบอร์โทรตามที่เบอร์โทรบ้านนองสั่งบ้านเฮาเด้ละแวกบ้านเฮาเนาะครับเนาะเนี่ยคนจังหวัดนครพนมเฮาโอ้โหสุดยอดมากๆเลย เนี่ย สายขอกสายขุนสนใจเนาะครับเนาะสี่หมื่นสองเพิ่นว่านะมา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้ เนี่ยใครสนใจเนาะเนี่ย
สามหมื่นไปปลายก็ปิดได้
อืมปิดได้เพิ่นว่า
เต็มที่ได้สามหมื่นเก้า
อืมครับ เนี่ยเบิ่งเบาแอดให้เบิ่งสนใจเนี่ย
หลุดเลยครับ
เอฟ ซี สนใจนะ เบิ่งเอาครับ เนี่ย ความงามสายขอกสายขุน
เพิ่งแยกลูกมาครับ
อืม
แยกมือวันอังคารนะครับลูก
ครับ
แยกลูกโบห้องเลยครับตัวนี้นิสัยดีครับ
อืมนิสัยดีเนาะครับเนาะเบิ่งได้เบาแอดจะพาไปเบิ่งหารูปลักษณ์เพิ่นเนี่ยใครสนใจเนี่ยที่เห็นแล้วก็ที่ เอฟ ซี บอกไว้ว่าพาไปเบิ่งแน่อาสายขอกสายขุนเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่บ่าวแอดพามาให้ดูให้ชมนะครับเนาะสี่หมื่นสองเนาะ
ครับผม
เนี่ย ปิดได้สามกว่าๆกับปิดได้แล้วเพิ่นว่าเนาะเนี่ย เบิ่งแน่แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
ตัวนี้สามหมื่นหกครับ
ตรงนี้สามหมื่นหกบ้านนอกสั่งของเฮานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับสนใจเนาะครับเนาะตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เนี่ยสามหมื่นหกตรงนี้น่ะ
ฟันสองคู่
เนี่ยพันสองคู่
อ่า
เนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยพี่น้อง
โอ้คือราคาถูกจังนี่
สุดยอดมากๆเลยนะครับ พี่น้องอืมใครสนใจเนี่ย
ทำแม่พันธุ์แม่บล็อกก็ได้ครับอายุยังน้อยอยู่
อืม ถ้าโทรไปหาเบิ้นบ่ได้กับเบอร์อื่นก็ไปเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโคกสีทองเบอร์อื่น เจอกันอีก เนี่ยไถ่ถามกันมาได้ต่อรองกับเพิ่นได้เนี่ยน้องครับตามเบอร์โทรเบอร์โทรเนี่ย เนี่ย
สายขุน
สายขุนเพิ่นตะเวนไปตลอดตลอดเนาะใครสนใจตรงเนี้ยคือมันได้คุยกันโดยตรงนี่มันจะได้อรรถรสเนาะครับพี่น้องที่บ่าวแอดพามาก็คืออยากให้รู้หลักแหล่งเนาะครับเนาะขอบคุณเนาะครับเนาะเอื้อยอ้ายที่อ่าไถ่ถามตามเบอร์โทรเบอร์โทรไปเนาะครับเนาะก็ได้กันทั้งสองฝ่ายเนาะครับเนาะตรงนี้เบิ่งได้นี่นี่รูปลักษณ์เนี่ยนี่สนใจเนี่ยแข้งขอกแข้งขาเนาะพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากๆเลย เนี่ยสายขุนพี่น้อง
สามหมื่นหก
เนี่ยสนใจ
ต่อรองได้
เนี่ยบ้านนกสั่งเฮาได้เนี่ย <laughs> ต่อรองกันได้เบิ่งเนี่ยเนี่ยนครพนมของเราอีกแล้วนะครับ อันนี้อ่าซุ้มสายขอกสายขุนเนี่ยค่ะเนาะพี่น้องอันนี้ก็อยากสนใจงัวเลี้ยงนะครับเนาะตรงนี้ก็คือสุดยอดนะครับ
ร้อยสิบสองตัว
อืม ตัวละ บรรยากาศเนาะครับใน
แม่กะตีบานนี่ เอาได้ไม่โง่นะ
<laughs>
ยังไม่ได้
ฝนก็จะตกเนาะครับพี่น้องครับตลาดก็คัก มาหางัวเลี้ยงบ่ครับ
จ้า
อยากได้งัวอย่างไปเลี้ยงครับ
จากแล้วเบิ่งอยู่
พันธุ์อย่างนอกที่สนใจ
เบิ่งบ่เป็นได้มาเบิ่งมาเรียนรู้ซื่อๆ
โอ้ อาสายเลี้ยงเนาะ
จ้า
บ่ได้เอาไปสายขุน
บ่
โอ้ เท่าไหร่เพิ่นฮ้องเท่าไหร่
จักกว่าซาวกว่า
อืมเนี่ย
ถ้ารู้เช่าได้จะบ้านใหญ่
เดี๋ยวนะคุณพ่อมัน
จ่ายเจ้าไปละ
เนี่ย วัวของยาย
นี่ก็ต่ออยู่นี่
ไปไป รู้เช่าจังน้อยบ่ได้ไปใหญ่
อืม
ซื้อมาสาวสามจะมาให้ลูกสาวบ่ก็ซื้อมาได้อาทิตย์เดียวมันก็ซีดยาอีกก็สองเข็มสามเข็มเลย อันนี้ก็สาวห้าต่อก็รู้ให้อยู่ลูกมันน่ะสีแดงตัวแม่
อืมผู้โคม
ลูกมันงามลูกมันใหญ่นี่แล้วมันงัวสด
เลี้ยงหาเงิน
เอาตัวนี้นี่พี่จะได้จะก็เป็นเงินแล้วแล้วก็มันยังอายุมันได้ลูกเดียวนี่อันนี้มันเท่าเลยได้ลูกสามเลย
ต้นแม่ม่าน
รู้ว่ารู้เช่าเขาจังไงบ่ได้
เนี่ยผู้โคมเนาะครับเนาะ
เช่าเด้
สาวก็บ่ได้
เดี๋ยวเขาบอกว่าเอา
อันนี้ก็สาย อันนี้ก็สายไอ้ ขุนตัวนี้เนาะครับ
สามพันห้าไปก็เท่าแล้วขาย เจ้าสามห้าร้อยไป ห้าร้อยก็ได้พอซีดยาสองเข็มแล้วนะ ตัวนี้มันบ่มากบ่
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยชาโลเล่เนี่ยเอาไปใส่ขุนบ่
สายขุน
อืมเท่าไหร่ครับเนี่ยเพิ่นได้อะไรได้เนี่ยเนี่ยถึกใจได้แม่นบ่เท่าไหร่ครับเนี่ยน่ะ
หมื่นสองสิ
หมื่นสองพี่น้องเบิ่งในนี่ เนี่ย พ่อพ่อแต่ละผู้แต่ละคนเบิ่งในนี่ได้แล้วเพิ่นเลือกได้แล้วว่าหมื่นสองคุณพ่อเพิ่นนะผู้จะขึ้นรถขึ้นรถเมื่อแล้ว เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็นายฮ้อยนะเพิ่นก็เอากลับไปเนาะครับเนาะตรงเนี้ยคือ เนี่ยตรงเนี้ยแบบ ปิดแล้วตัวนี้เนาะครับเพิ่นได้แล้วหมื่นสองเนาะครับพี่น้อง หากหลาย อืม
ยาขายอยู่ในเงิน
บรรยากาศเนาะครับเนาะอันนี้ตลาดเริ่ม วายแล้วเขาจะพากันเอางูเอางัวกลับกันแล้วเนาะครับเนาะเนี่ย อืม ทยงทยอย
สิบ
อืม
ผมเอิ้นสิบสองห้าร้อย
เนี่ย
ผมสิเอาแค่สามร้อยเอาสิบเอ็ดห้าร้อยผมซื้อสิบเอ็ด สิบเอ็ดสามร้อยเนี่ย
งามหลายพี่น้องแต่ละตัว นี่ก็จะเป็นโซนของควายเนาะครับเนาะใครต้องการโคกทั้งต้องการควายไปหลอกไปเลี้ยงเนาะครับเนาะตรงนี้ได้เลยเนาะครับมีแต่ตัวสวยๆเนาะครับว่าอ่าที่บ่าวแอดพามาเบิ่งมาชมเนาะครับเนาะตลาดนัดโคกระบือที่อ่าตำบลหนองฮีเนาะครับเนี่ย
รับจ้างตัวนี้อยู่บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นควายตรงเนี้ยโซนของควายเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูวัวเนาะครับ
อันนี้
พ่อขอถามนะครับเป็นยังไงราคาควายนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยราคาราคาควายลงขนาดเลยดีนี่นะ
แม่นบ่ครับไอ้มารับบ่คือ
มันบ่มีคนมาซื้อเวียดนามเขาบ่เข้า
อืม
มีแต่มาขายครับ
มีแต่มาขายเบิ่งแน่นะ
คนซื้อบ่มี
มีแต่ไอ้เจ้าไทยซื้อไทยเดี๋ยวนี้
ไทยซื้อไทย
มีแต่ในห้อยน้ำกันทั้งเบิดมาเนาะครับ
เล่มเพื่อร้อยสองร้อย
โลแต่นายกใหม่เข้ามาละ
ถ้าถ้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสิบสองห้า
สิบสองห้าร้อยครับ
ไม่ใครสนใจเนาะครับเนาะทักทายเข้ามาได้กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อมอก
นาเกเนาะ
ออมใจน้ำเพื่อเก่าอันนี้ก็จะพามาเบิ่งที่ตลาดนัดโคกระบืออ่าบ้านหนองฮีในอ่าได้ไทยได้ถามนะครับนอกจากนายหกนายห้อยที่เพิ่นมาเมื่อนี้เห็นว่าคุณพ่อเพิ่นก็
เจ้าไปเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดอยู่เนาะ
ตรงนี้ก็คืออ่าจะนัดรวมกันวันพฤหัสเนาะครับทุกวันพฤหัสจะมาเจอกันที่นี่หนองฮีเนี่ยเห็นบ่นี่อยากได้ควายงามๆเนาะครับไปหลอกไปเลี้ยงมันเป็นผลดีต่อไผผลดีต่อคนที่คิดอยากจะลงทุนเลี้ยงเนาะครับเนาะช่วงนี้
คำไพมีเงินน้อยหมื่นกว่าบาทมันมาหาเอาไปเลี้ยงได้
ครับมีแต่ตัวงามเนาะครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวใครสนใจในไอ้ควายเนาะครับเนาะเปิดความสวยงามเนาะครับตรงนี้
เขาเนี่ย
เนี่ย
จะจูงมาใส่ของเขาหลายหรือปวดเราที่ความ
คักหลาย
ไอ้ไอ้ผู้ยืนอยู่นี่เนี่ยหมื่นหนึ่งค่ะ
อือหือเนาะครับสุดยอดมาก
อันน่ะขายจะแม่ เท่าไรมองขาย
เนี่ยเพิ่นกำลังต่อลงต่อรองอยู่กันเราคงราคา
ไปตีแล้วให้แกแล้วไปให้เรา
งามหลายเนาะครับตัวตัวเนี้ยใครสนใจเนาะคักๆเนี่ยอ่าประมาณเท่าไหร่ครับไอตอนแรกๆเย็นๆบอกคือตอนเช้าๆ
จะน้อยกับเมื่อแหละครับนี่
เนาะ
ครับ
ประมาณตีตี
มาตีสาม
ตีสาม
ครับเจ็ดโมงครึ่งกับเมื่อแล้ว
แปดโมงก็ไหวแล้ว
อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็จะนอกนอกกันไปเจอกันที่วันศุกร์
โมงนี่ยังไง
มื่นวันศุกร์นะ
วันศุกร์อยู่นาเก๋อยู่ตลาดนัดโคกระบือของบ้านโคกสีทองนะครับอ่าวันอาทิตย์กันเราจะไปที่อ่าบ้านเอ่ออย่างอยู่ข้ามปลาไหลเนาะอ่าอยู่มุกดาหารเนี่ยละแวกไกลขอใกล้เคียงกันบ้าได้ครับตรงเนี้ยเพิ่นปิดหรือยังพ่อตรงตลาดไอ้หนองยาวนะเพิ่นปิดหรือบ่
ถามคนทั้งที่เด้
ยังเป็น
ไปปัญหาไป
บ้านหนอง
บ้านหนองกุงนั่นเพิ่นปิดหรือบ่วันหยังครับตรงนั้นน่ะตลาดนัด
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ครับอ่าพี่น้องท่านใดอยู่ไกลอยู่อันนั้นก็ไปได้ตลาดหนองกุงนะครับโนนตรงทางพุ้นนะครับโซนอำเภอเมืองของเฮาเนาะเนี่ยเนี่ย
เต็กเจ้าเราบ่ขายเจ้าอื่นยายเห็นเลี้ยวแล้วเจ้าเมื่อรถก็ได้
บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมนะครับมารู้จักนะครับแหล่งวัวนะครับท่านที่เอื้อยอ้ายท่านใดที่สนใจนะครับเนาะอยู่ใกล้บ่อนใดก็ไปบ่อนนั้นเนาะครับเนาะตรงนี้ก็จะมานัดรวมพลกันที่วันพฤหัสนะครับของบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมของเฮาอีกแล้วนะครับพี่น้องสุดโต่งอีหลีเนาะครับเนาะอ่าบัดนี้บ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับบุญยูสู้คำรุ่งเรืองเรืองเลื่อมสุขขู่สุคนนะครับเนาะอ่าก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหนามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจน้ำคือเก่าเด้อครับพี่น้องไปแล้วเด้อครับเด้อหักหลายแพงหลายครับไปครับ